กาญจนบุรี สามเจ๊คนดัง ขอเซลฟี่ด้วย สส.กาย ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครนายก อบจ.กาญจน์ ส่วนคู่แข่งควงภรรยา เดินขอคะแนนเสียง การเลือกนายก อบจ. ผู้สมัครต้องเดินพบประชาชนทั้ง 13 อำเภอ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ผู้สมัครนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี มีผู้สมัครเพียง 2 ราย รายแรกคือ นายสุกวี แสงเปา อดีตประธานสภาทนาย อายุ 66 ปี เบอร์ 1 อดีตผู้สมัคร สส.พรรคอนาคตใหม่ และผู้สมัคร สส.พรรคก้าวไกล เป็นผู้สมัครอิสระ ในนาม เพื่ออนาคตกาญจน์ และรายที่สอง คือนายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกุลนิจ หรือหมอหวัด หมอนักพัฒนา อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ย อดีตรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี อายุ 46 ปี และช่วงเย็นวันนี้ นายณัชชา บุญชัยอินสวัสดิ์ เดิมชื่อณัชชา บุญมี ชื่อเล่น กาย อดีตรองโฆษกพรรคอนาคตใหม่ ปัจจุบันเป็นรองเลขาธิการพรรคก้าวไกล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร พร้อมทีมงาน ได้ลงพื้นที่ตลาดสดเลสซิตี้ชื่อดัง หวย 30 ล้าน โดยมีสามเจ๊คนดังเข้าไปทักทาย โดยสามเจ๊บอกว่าอยากได้คนที่ดูแลทุกข์สุขของประชาชนมากๆ โดยนายสุกวี แสงเป่า ผู้สมัครนายก อบจ. บอกฝากเลือกหมายเลข 1 หากมีโอกาสเข้าไปจะไม่ทิ้งประชาชนแน่นอน คณะขอเดินพบปะประชาชนที่ไปจับจ่ายสินค้าในตลาดสดแห่งนี้ ก่อนที่คณะได้เดินทางต่อไปยังตลาดแยกแก่งเสี้ยน เพื่อพบปะประชาชนในตลาดเย็น โดยทั้งสองแห่งนี้พบประชาชนยิ้มรับอย่างอบอุ่น พร้อมทักทายอย่างเป็นกันเอง และขอถ่ายภาพตลอดเส้นทาง โดยเฉพาะสามเจ๊ได้ขอถ่ายภาพเซลฟี่ด้วย บอกที่ผ่านมาก็เลือกแต่ทำไมไม่ได้ บอกคราวนี้ต้องได้นะ สำหรับที่ตลาดนัดทางรถไฟท่าเรือน้อย ตำบลท่าเรือ อำเภอท่ามะกา นายแพทย์ประวัติ กิจธรรมกุลนิจ หรือหมอหวัด ผู้สมัครนายก อบจ.กาญจนบุรี ทีมพลังกาญจน์ เบอร์ 2 ควงภรรยาแสนสวย พร้อมทีมงาน เดินพบประชาชน พ่อค้าแม่ค้า และแจกแผ่นพับกับผู้ไปเดินในตลาดนัดแห่งนี้ โดยบอกว่าอยากได้คนทำงาน โปรดเลือกผู้สมัครนายก อบจ.กาญจนบุรี เบอร์ 2 หมอประวัติ เป็นนักพัฒนา ทันสมัย มีความรู้ แล้วกาญจนบุรีจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้สมัครทั้งเร่งเดินไปตามพื้นที่ต่างๆ ไปจนครบทั้ง 13 อำเภอ ใครจะมาเป็นนายก อบจ.คนใหม่ 22 ตุลาคม 2566 จะได้รู้กัน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ขณะเดียวกัน เมื่อวันที่ 22 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา กกต.ท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี ได้ประกาศบัญชีรายชื่อผู้สมัครนายก อบจ. ตาม ม. 52 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเหลือเวลาอีก 29 วัน ก็จะถึงวันเลือกตั้งแล้ว จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวกาญจนบุรี ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า 600,000 ราย ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันที่ 22 ตุลาคม 2566 กันอย่างพร้อมเพรียงกัน ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติกา ไหลวาริน รายงาน